สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และแฟนเพจทางช่อง YouTube ทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ปัญญาแทรคเตอร์นะคะ ก็จะมารีวิวสินค้าเข้าใหม่ค่ะ กับแทรกเตอร์รุ่นตามหารุ่นยอดฮิตนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คูโบต้า M ห้าพัน SU นะคะ วันนี้ก็นำเข้ามาใหม่นะคะ มารีวิวให้ได้รับชมกันนะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพใหม่ๆ สวยๆ ค่ะ หลังจากที่เอาไปติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าใหม่มานะคะ วันนี้ก็เพิ่งมาลงเลยนะคะ เพิ่งจะส่งมาให้เลยนะคะ สภาพสวยๆนะคะ คันใดที่สนใจนะคะ คันนี้มีอุปกรณ์ดันหน้าใหม่นะคะ และมีผานหลังให้นะคะ รถจดทะเบียนปี ห้าสอง ค่ะ ทำงานประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้นะคะก็เปิดราคาไว้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้นะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ด่วนด่วนด่วนเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ นานๆจะมีเข้าและออกไวมากนะคะ ตัวนี้สวยๆพร้อมใช้ค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลมาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะคะ คันนี้จอดอยู่ที่ ปัญญาแทรคเตอร์สาขาสองนะคะ อยู่เยื้องกับบริษัทโรงสี จี พี บ้านท่าค้อ ตำบลหนองบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ คลิปหน้าจะเป็นรีวิวรายการไหนฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ